สวัสดีครับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับครั้งแรกน้องเขาไม่ได้มาแข็งแกร่งแข็งแรงขนาดนี้ครับแต่ภาคนี้ ไฟที่ว่าแก้มือน้องมาแก้มือนี่ครับน้องเขามาดีมากครับมาแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับมาตัวใหญ่มากด้วยครับก็น้องเขาเก่งเก่งเก่งเหมือนกันครับไม่หมูครับใช่ยกแรกผมจ้องจะเตะขาน้องเขาจ้องจะเตะขาน้องเขาผมคิดว่าไฟก่อนที่ว่าไฟแรกที่เจอน้องเขาโดนขาไม่ได้โดนขาแล้วเจ็บผมจ้องจะเตะขาน้องเขาทีนี้น้องเขาแก้เกมมาดีมากเลยครับผมเตะไม่ได้ครับน้องเขายกบังแล้วก็เจ็บเองครับยก2ก็ออกไปก็ตามเกมผมครับผมต่อยเหมือนเดิมครับเตะขาต่อยหมัดไปเรื่อยครับจบยก2เข้ามุมไปผมก็คิดว่ามันยังสูสีนะเพราะยก3ก็ออกมา ก็เหมือนเดิมครับ เดินเตะขาต่อยหมัดก็ทีนี้เตะขาไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าเจ็บขาครับผมเจ็บขาขวาครับเตะไม่ได้แล้วครับเตะอาศัยแค่ต่อยหมัดเอาครับยก3ออกไปก็ตามที่เห็นเลยครับก็ได้นับต่อยหมัดขวาก็น้องเขาทรุดลงไปครับก็ได้นับครับกะจะปิดเกมน้องเขาแล้วครับเข้าไปมั่วไปหน่อยครับหลวมไปหน่อยครับก็เลยโดนบวกศอกนี่นะครับตามที่เห็นเลยครับที่มาของนักรบต้องมีบาดแผลครบ3ยกผมก็มั่นใจเลยครับมั่นใจครับว่าได้นับผมก็มั่นใจว่าผมจะชนะได้ไฟนี้ก็น้องเขามาดีมากมาแข็งแกร่งแข็งแรงมาก ก็ถ้าน้องมาไม่ดีน้องคงทนไม่ได้ขนาดนี้ ยอมรับจริงว่าน้องเขามาดีมาแข็งมากครับสุดท้ายผมก็อยากขอบคุณ FC นักรบแฟร์เท็กซ์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจผมครับขอบคุณ พี่น้องทางบ้านผมครับจังหวัดสุรินทร์ครับที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณเสี่ยบรรจง ขอบคุณนายเปรมครับที่คอยผลักดันและสนับสนุนผมขอบคุณครอบครัวแฟร์เท็กซ์ครับขอบคุณ พ่อกับแม่ขอบคุณทุกคนเลยครับครับผมขอบคุณครับ